CEO Idol เปิดรับสมัครรุ่นที่ 2 แล้ววันนี้ คอร์สธุรกิจเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารยุคใหม่ ดึงพลังปลุกศักยภาพให้คุณเป็น CEO Idol จัดเต็มทุกความรู้และทักษะเพื่อธุรกิจของคุณกับ speaker ระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็น คุณหมูณัฐวุฒิ พึ่งเจริญพงศ์ผู้ก่อตั้งและ CEO บริษัท ookbee ธุรกิจหนังสืออิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย คุณลูกเกดเมธานี กิ่งพยม ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปีในวงการบันเทิงไทย ในฐานะนักแสดงและนางแบบชื่อดัง ที่จะมา train ด้านบุคลิกภาพและภาพลักษณ์ที่ดี ซึ่งเป็น value ทางธุรกิจที่คุณสร้างได้ นี่ยังไม่รวมความ Exclusive จาก speaker อีก 8 ท่าน ที่คุณจะได้เรียนรู้จากคอร์สนี้ รวมถึงกิจกรรมสร้าง connection และ Dinner Meeting กับบุคคลสำคัญระดับประเทศที่คุณพลาดไม่ได้ คอร์ส CEO Idol รุ่นที่ 2 เปิดรับสมัครแล้ว รีบสมัครด่วนเพื่อรับส่วนลดและสิทธิพิเศษก่อนใครวันนี้